เล่มละสามร้อยหกสิบบาท หนังสือ ได้แล้ว เป็นกระดาษ เป็นกระดาษอาร์ตมันด้านหน้าปก ปกจะเป็นแบบนี้ให้ดูก่อนคนที่สั่งจองไว้สามร้อยสามสิบคน แล้วอาจารย์ปิดจองไปก่อนรู้สึกจะเปิดจองแค่สองวันเองมั้งแล้วอาจารย์ก็ปิดจองจองไว้ทั้งหมดสามร้อยสามสิบคน สามร้อยสามสิบคนจะมีที่คั่นหนังสือให้พิเศษคนอื่นจะไม่ได้จะได้แค่สามร้อยสามสิบคนนี้เท่านั้นเพราะเนื่องจากว่าเขาสั่งไปก่อนแล้วอาจารย์สั่งปิดเพราะว่ากลัวจะ คือหลังบ้านมันระบบไม่ดีออนรับออเดอร์ไม่ไหวก็เลยสั่งปิดแต่เขาสั่งมาก่อนแล้วเขาโอนเงินก่อนเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะได้พิเศษคือจะมีที่คั่นหนังสือให้สามร้อยสามสิบคนที่สั่งเข้ามาตอนแรกเท่านั้น แล้วที่เหลือก็จะได้แค่หนังสือและสามร้อยสามสิบคนแรก อาจารย์จะเซ็น ให้ทุกคนสามร้อยสามสิบคน เซ็นให้ทุกคนซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วตัวนี้ กลับกล้องได้ไหมเดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บนึงนะ รีวิวหนังสือแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นหนังสือใช่ไหมคนตื่นธรรมเดี๋ยวให้เห็นหน้าชัดๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหน้า แล้วก็ ด้านในจะเป็นปกรองก็จะมีลายเซ็นอาจารย์แต่ว่าจะเป็นแบบ อาจารย์จะเซ็นแบบนี้ทุกคนเวลาอาจารย์เห็นอาจารย์เซ็นจะจะเซ็นแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นแบบงานพิมพ์ไม่ใช่ลายไม่ใช่ลายเซ็นจริงนะอ่าแต่ว่าสามร้อยสามสิบคนอาจารย์จะเซ็นสดให้ทั้งหมดด้วยปากกาสีทอง อย่างนี้นะนี่แล้วก็จะมี ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้านี่ นี่แล้วก็จะมีคำนำ นี่สารบัญ เนี่ยก็จะเรื่องอะไรประวัติสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายตะโก เนี่ยก็จะมีแต่ละคนแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือ ที่เขาทำไว้อย่างนี้นะ นี่ ก็จะมีรายละเอียดที่ นี่ เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดว่า เนี่ยอาจารย์ก็จะด่าอยู่ในหนังสือนี่แหละก็จะมีทั้งด่าทั้งสอนตามปกติอย่างเงี้ยนะ นี่ เนี่ย อ่านเล่นๆขำๆแล้วก็ได้เนื้อหาเนื้ออัดเนื้อธรรมเป็นประโยชน์อันนี้จะเป็นเล่มแรกเดี๋ยวจะมีเล่มอื่นออกมาอีก อันนี้จะไม่ใช่เล่มแรกเล่มเดียวเล่มสุดท้ายนะ นี่คือหนังสือเล่มแรกของอาจารย์แล้วเดี๋ยวจะออกมาอีกจะออกมาเรื่อยๆก็เก็บไว้เป็นประโยชน์เก็บไว้เป็น อนุสรณ์สถานเก็บไว้เป็นที่ระทึกที่ระทึกขวัญเก็บไว้เป็นซื้อแจกของขวัญอะไรก็ได้ ก็นี่ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วรายได้จากการขายหนังสือจะไม่ใช่รายได้ส่วนตัว ไม่ใช่ไม่ใช่รายได้ส่วนรายได้อาจารย์นี่แหละแต่อาจารย์จะเอารายได้จากหนังสือเนี่ย ไม่เอามาใช้ส่วนตัว รายได้หนังสือทั้งหมด อาจารย์จะถือว่าเป็นกองกลาง เพราะว่าปัจจุบันอาจารย์ไม่รับบริจาคเงินกองกลางอีกแล้วไม่เปิดรับบริจาคไม่เรียรายเงินกองกลางอีกแล้วดังนั้นการขายหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด จึงนำมาใช้เป็นเงินกองกลางเพื่อเลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆเดือนเดือนละ สี่พัน คนโดยประมาณแล้วก็ใช้ในการทำบุญในการไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์สนับสนุนส่งเสริมสถานที่ต่างๆเขาขอรับบริจาคอะไรมาอาจารย์ต้องการช่วยเหลือใคร อะไรยังไงที่มันเป็นไม่เยอะมากไม่เหลือบากกว่าแรงก็จะอาศัยรายได้จากการขายหนังสือมาเป็นตัว อ่าเป็นกองกลางแต่หนังสือเล่มแรกเนี่ย อาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่หนังสือของอาจารย์เองอาจารย์แค่ได้ส่วนอยากทำหนังสือ อาจารย์ก็เลยบอกว่าได้ทำเลยเขาก็เลยแบ่งเป็นส่วนแบ่งให้อาจารย์อย่างนี้เมื่อได้เป็นส่วนแบ่งมาแล้ว ก็ตกลงทำเล่มแรกอย่างนี้ ซึ่งเขาทำดีมากออกมาดีมากแต่เล่มต่อต่อไปอาจารย์จะเป็นคนทำเอง เพราะว่าเมื่อเราทำเองเนี่ยเงินจะได้เอาเข้ากองกลางได้แล้วมันจะได้มีเงินเนี่ยในการดูแลผู้ปฏิบัติธรรมและทำประโยชน์ช่วยเหลือสังคมต่อไปบางทีบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปเรี่ยอะไรเราก็อาศัยรายได้จากตรงเนี้ยช่วยเหลือสังคมไปเลยที่นี่ต้องการสองแสนโอนสองแสนที่นี่ต้องการห้าแสนโอนห้าแสนที่นี่ต้องการสองหมื่นสามหมื่นโอนสองหมื่นสามหมื่น เพราะว่าจะได้ไม่ต้องรับบริจาคแต่กองบุญใหญ่ๆหลายล้านก็ยังต้องรับบริจาคอยู่นะแต่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องต้องมีการขออนุญาต ตามพรบเรี่ยอะไรทุกอย่างแต่อันนี้ รายได้จิบรายได้ทั้งหมดจิปาถะทั้งหมดในการไปทำบุญในการไปช่วยเหลือ อาจารย์เด็กหน่อยเนี่ยวันว่างจะเดินเข้าไป เนี่ยอย่างสถานพินิจอย่างเงี้ยอาจารย์แต่ตอนตอนนี้จะใช้เงินส่วนตัวในการบริจาคทุกบาททุกสตางค์ถวายวัดถวายพระตอนนี้เป็นเงินบริจาคไม่ได้เป็นเงินตัวเองหมดเลยไม่ได้มีเงินอะไรเลยอาจารย์ก็เลยต้องหารายได้ในการทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อไปอยากจะซื้ออะไรอีกหน่อยไม่ต้องมาเปิดเผยอะไรเยอะแยะไม่ต้องมานั่งชี้แจงไม่ต้องมานั่งคนโดนด่าโดนว่าเอาเข้ารายได้รายได้ทั้งหมดเข้าบริษัท ตรวจสอบได้เสียภาษีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหลบเลี่ยงทำทุกอย่างตามถูกต้องตามกฎหมายจะได้ไม่มีใครมาด่าเราได้จะได้ไม่มีใครมาว่าเราได้ ยังไม่ได้ขายเพิ่งมาวันนี้วันแรกเดี๋ยวจะบอกว่าจะเปิดขายวันไหนแต่พรุ่งนี้ขาย